ต่อไปครับ แต่ตัวควบคุม PID นะครับมีการพุ่งเกินของตัวแปร OM นะครับในขณะที่ตัวควบคุมวงเปิดไม่มีการพุ่งเกินนะครับมาดูนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวควบคุมแบบ PID นะครับมันจะมีการพุ่งเกินอยู่ตรงส่วนนี้นะครับอาจจะมีการพุ่งเกินอยู่นะครับนะ แต่ตัวควบคุมแบบ วงเปิดนะครับไม่มีการพุ่งเกินนะครับนะไม่มีการพุ่งเกินนะครับนะไม่มีการพุ่งเกินนะครับในระบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าการพุ่งเกินนี้อยู่ในช่วงที่ยอมรับได้หรือไม่ก่อให้เกิดปัญหาในการใช้งานนะครับนะ ก็ให้ใช้ อัตราขยาย ตัวควบคุม PID นี้ในการควบคุมระบบนะครับดังนั้นนะถ้าการพุ่งเกินนี้เนี่ยนะครับนะมันอยู่ในช่วงที่เราสามารถยอมรับได้นะครับนะหรือการพุ่งเกินนี้เนี่ยเมื่อเรานำไปใช้งานแล้วเนี่ยมันไม่ได้ก่อ เกิดมันไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาในงานของเรานะครับนะเราก็ใช้งานเจ้าตัวอัตราขยาย ที่เราใช้ในโปรแกรม PID ตัวนี้ต่อไปนะครับนะใช้ต่อไปนะครับ แต่ครับ แต่ถ้าต้องการลดการพุ่งเกินหรือไม่ต้องการให้การพุ่งเกิน หรือไม่ต้องการให้เกิดการพุ่งเกินนะครับจะต้องปรับค่าอัตราขยายของตัวควบคุม PID นะครับเป็นค่าใหม่นะครับนะ ซึ่งความรู้นี้จะอยู่ในคอร์ส ตัวควบคอร์ส การจูนตัวควบคุม PID นะครับผู้เรียนก็สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับนะในคอร์สนี้นะครับนะถ้าจำเป็นที่จะต้อง ถ้าว่างานของเราเนี่ยจำเป็นว่าจะต้องไม่มีการเกิด overshoot ตัวนี้นะครับนะในการใช้งานนะครับก็ไปเรียนคอร์ส การจูนตัวควบคุม PID ได้นะครับ ต่อไปครับ ผลการเปรียบเทียบเมื่อต่อโหลดเข้าสู่วงจรเป็นดังรูป E 9.2.8 นะครับก็คือรูปนี้นะครับก็คือรูปนี้ก็คือรูปนี้นะครับก็คือรูปนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับ จากรูปที่ E 9.2.8 นะครับจะเห็นได้ว่า เมื่อต่อโหลดเข้าสู่วงจรนะครับก็คือตรงจุดนี้นะตรงจุดนี้นะครับนี่คือการต่อโหลดนะครับนี่คือต่อโหลดเข้าไปนะครับนะ ตรงนี้คือต่อโหลดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับหน่อยนะครับโอเค ในส่วนของ ตัวควบคุม PID นะครับก็คือตัวนี้นะครับนะตัวแปร OM จะตกลงมาชั่วครู่นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเมื่อเราต่อโหลดตรงนี้มี disturbance นะครับมี disturbance มีสิ่งรบกวนเข้ามาในระบบนะครับ disturbance นะครับมี disturbance นะครับ ตัวควบคุม PID เนี่ย จะตกลงมาชั่วครู่ตัวนี้ครับตกลงมาชั่วครู่คือตรงนี้นะครับนะตกลงมาชั่วครู่นะครับ และหลังจากนั้นตัวควบคุม PID สามารถควบคุมให้ OM กลับเข้าไปสู่ ตัวแปรอ้างอิงได้อีกครั้งตามที่ต้องการเมื่อมันตกมาแล้วนะครับนะตัวควบคุม PID ก็จะบังคับให้ตัวแปร output ของเราเนี่ยกลับเข้าไปสู่ตัวแปรอ้างอิงก็คือเส้นสีส้ม ตามที่เราต้องการตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับนะตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งต่างจากตัวควบคุมวงเปิดนะครับ ที่ไม่สามารถทำให้ OM กลับเข้าไปสู่ตัวแปรอ้างอิงได้นะครับจะเห็นว่าเนี่ย ในการ take load ในการต่อโหลดเข้าสู่วงจร เช่นเดียวกันนะครับนะกับตัวควบคุม PID นะครับนะแต่ตัวควบคุมแบบวงเปิดนะครับจะเห็นได้ว่า มันตกลงมาแล้ว แล้วมันก็ตกยาวเลยนะครับนะแล้วก็มันไม่สามารถตัวควบคุมเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับให้ตัวแปร output ของเราเนี่ยกลับเข้าไปสู่ตัวแปรอ้างอิงได้อีกนะครับนี่คือข้อด้อยนะครับนะของตัวควบคุมแบบวงเปิดนะครับ โอเคครับณตอนนี้เราได้จบการทดลองที่ 9.2 แล้วนะครับ เมื่อเราได้จบการทดลองที่ 9.2 นั่นหมายถึงเราได้ จบ เนื้อหาในบทที่ 9 การทดลองการควบคุมแรงดันเอาต์พุตของวงจร RC แล้วนะครับ ดังนั้นในวิดีโอนี้ ผมขอจบการนำเสนอเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในวิดีโอหน้าเราจะมาขึ้นบทถัดไปนั่นก็คือ